สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยฝนจังไหนจังฝนลงมาจากอันนี้บ่ แฟน FC ทั้งหลาย มื้อนี้ฝนตกห่ำพี่น้อง โอ้ยมีสังเวียนฝนตกห่ำหนีน้ำ ฝนสุดท้ายมาขายหมักแตงออกจาก ขึ้นจากพื้นเอาใส่รถขายพี่น้องใส่ในท้ายรถขาย ท้ายรถขนขึ้นท้ายรถขาย แต่ว่า มันหอดใกล้มือบุญก็เลย อยากให้พี่น้องรักษาศีลจักหน่อย ก็เลยสิ เอาก่อนลำมาสอนมาฝากทำนองกาฬสินธุ์จักก่อนหนึ่ง ก่อน รักษาศีลห้า เอาพ่อใหญ่กับพ่อแค่ไหนไป อ่ะโดนโดนโดนทั้งโดนทั้งเปียก เอาลำให้ รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาฟังก่อน แล้วคุณแม่เอ๋ยคนของเฮาซุมื้อนี้บ่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ขาดศีลธรรมภายใน ขาดศีลธรรมภายใน บ่ถือใจ โอ้ยนอถือตั้ง ขาดศีลธรรมประจำบ้านไปทำหยังก็ได้เรื่องจิตใจบ่คันเที่ยงมันคันดันดื้อบ่อยู่ของ แล้วผู้จังหนึ่ง สร้างแต่ความเดือดร้อนเข้ามาใส่ในเฮือนเสียทรัพย์สินเงินทองขันสิ่งของอยู่ใน บ้าน บางคนพันหาพ่อขโมยเอาแต่ของเพิ่นความโลภนี้เกิดขึ้นคันเห็นพ่อแต่สิ่งเอา แล้วผู้จังหนึ่ง บางคนเมาบ่เอื้อนคือน้ำฤทธิ์ดีกิน กินลงไปจักกูดีมึงดีหลุดต้อยตีเด้อกันบุญ บางฟองชุนละมุนเล่นผัวเมียกันบ่เข้าท่าโค้งหากันมองลับรีบหนีเปิงบ้านเหตุเก่าเดิม นี่ทำน้องเหตุบ้านคุณเก่าแต่ของหลัง สู้เมื่อนี้ลูกก็บ่ฟังคำสอนพ่อแม่เฮาคือข้าวกี ลูกผู้ดีก็พ่อได้แทนคุณพ่อกับแม่ ผู้บ่ดี นับแต่วันสิแย่บ่มีหูนอกเรื่องหยังนอกแม่เอ้ย บ่จักลงหรือป่าเท่าแก้ว คุณมีรอนมันดากะเราลืมนอเสียที ไปหากินหาใส่ลำพังโตกะยังยากลำบากเลี้ยงลูกน้อยบ่มีแล้วแต่ละวัน ลูกผู้ดีว่านั้นก็หยิบยืนแทนคุณ ผู้เขาดีก็คือใครได้ใส่ใจถึงคุณเลี้ยง ลูกผู้หัวเสียงเอียง บ่มีเลยแม่แต่ไง พ่อแม่ขอยามใด บอกว่าลงอยู่จังสันบ่มีมือว่าสิน ลองจนตายก็บ่พอเลี้ยงลูกใหญ่บ่มีคุณ ยามทำบุญจากเสียวน้ำไผ่เบิ่งผู้ใดพอปานนั้น อาศัยแผลบ่มีใด มาเสียใจพ่อกับแม่ โอ้ยเด้น้องหาหม่องเพิ่งบ่ได้ ขั้นไปหน้าสิเพิ่งไผ เพิ่นยังว่านั่นเด้ แล้วเพิ่นยังว่านั่นเองเติมแนวใดก็เติมได้แต่อย่าลืมเติมใจ เอาได้ ขันมุมฟัง โลกนี้บ่จีรัง อนิจจังบ่เที่ยงมันโอ้ยวันมือก็เปลี่ยนไป รักษาเด้อ โลละยี่แม่ หอมคักเอาทั้งขายแตงทั้งล่ำให้พี่น้องฟัง
มีหมอลำพร้อมกันเนี่ย
แล้วรักษาเด้อรักษาศีลให้ได้พ่อเป็นไฟเสบียงหา เป็นสะพานน้ำหาง
เป็นหยังบัดนี้
พวกมัว ทั้ง คาย
เสียงดีใช่ปะ เป็นหมอลำเก่าบ่ล่ะ
รักษาศีลเอาไว้เงินป่านางข้อที่หนึ่ง มีน้ำใจลึกซึ้งอย่าไปฆ่าผู้อื่นเขา คุณแม่เอ๋ยอย่าสาวเลือดเนื้อของผู้อื่นมากิน รักษาศีลปานาง ผิดในศีลปานางเพิ่นสั่งสอนเอ้ยน้อเอาไว้ อาทิตย์หน้าของเขาให้จังถือเอาอย่าลำลวง สิ่งเขาหวงอย่าลวงนื้อ ให้นำเมาดอกกาวของ ข้อที่สามนั่นละก็ลูกเมียเพิ่นอย่าหวนหา คือกาแมงสุมิจฉาเป็นสิ่งพาให้เฮาชั่ว อย่าหลงไหลเมามัวมัวในกามเมียคนอื่น อย่าได้ฝืนลวงดื้อฟังคำห้ามเพิ่นสั่งสอนแน่เด้อ แล้วข้อที่สี่อย่าจะได้ปิ้นป้อนลวงหลอกทางวาจา มีสัจจะทางในให้ใส่ใจนอถือตั้ง อย่าได้มีนอตัวเล่นจิตใจให้สัตย์ซื่อถือสัจจะเท่านั้น โอ้ยคำเบาให้ซื่อตรงอีแม่เอ้ย ข้อที่ห้าอย่าได้กงคือน้ำดื่มเมลัย น้ำใสๆของมึนเมายาสาวดอกมาไกล ให้รักษาเอาไว้ ให้รักษาเอาไว้ในธรรมกันหาอย่าง สิได้เป็นหนทาง ขึ้นสวรรค์สันฟ้าไว้เมื่อนาง อยู่สบายไว้เมื่อนา อยู่สบายสายบุญนำ โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ยละนา เป็นจังสี่ล่ะ เพิ่นว่ารักษาศีลห้าข้อไว้ ปาณาอย่าสาวเลือดเนื้อของผู้อื่นมากินเพิ่นว่า ผิดในศีลปาณาพุทธองค์สอนไว้อาทิตย์หน้าคันแม่นของเขาให้จังถือเอาอย่าล่ำลวง
หน่อยบ่ได้ติ
แนวเขาหวงอย่าลวงล่ำให้นำเบ้ากล่าวขอเพิ่นว่า อันนี้ศีลห้าให้ถือเอาเคร่งครัด คันบ่เคร่งบ่ขัดปานใดก็บ่เป็นหยังดอกว่าตั้งแต่รักษาในจักสามข้อก็ยังดี
ศีลห้าศีลสามบ่หรือศีลสามบ่
<laughs> โอ้ยจักละเพิ่นว่าเอาศีลห้าเอาศีลห้าคันบ่ได้ก็เอาจักสามข้อนี่ก็สิเป็นหยังเพิ่นว่า
ศีลสามเหรอ
ผู้ขาก็เลยอยากเว้าอยากว่าให้พี่น้องฟัง มิฉะนั้นก็รักษาเอาเด้อเพิ่นว่าเล่นลูกเขาเมียทานเล่นผัวเขาเอาผัวเพิ่นก็บ่ดี กะ รักษาเอาแต่ละพุทธนังเพิ่นโอ้ยข่อยคือมักแท้ผัวเขาข่อยคือมักแท้เมียเขามันบ่แม่นเด้บาปมันเห็นท่านตาอีหลีกรรมอยัมพทันตาเพิ่นว่าบาปมีกิ่งบุญมีกิ่งบุญเป็นโตจังไดพอที่ถามข่อยอีกหลายบาปเป็นตัวจังไดไม่ใช่สังเวียน
ตัวขาวๆ
บุญโตขาวๆตัว
เบิ่งแน่ยามวันศีล
ข่อยเพิ่นคันว่าบุญ มันก็ขาวตัวเห็นบ่ยามวันศีลแม่ออกไปจำศีลเพิ่นก็นุ่งชุดขาว
หากลากทุกวันบ่ยึดบ่อยาก
แต่ว่าตัวบาปนั่นเพิ่นหัวเลิศโล้นห่มเหลืองเถอะนี่ เอาจังไดจังว่าหัวโล้นห่มเหลือง อันตัวบาป
บ่ายเพิ่นแม่คือ
ไปแม่มุเจ้าไปบายเพิ่นไปอย่าไปใกล้เพิ่นมันบาป <laughs> ย่านบาป
ย่านบาป
พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นหัวโล้นห่มเหลืองเฮาเข้าไปใกล้เพิ่นจับเพิ่นบายเพิ่นบ่ได้ย่านบาป เพิ่นเลยเอ่ยว่าตัวบาป ที่จริงมันก็เว้าเล่นกันซื่อๆนี่ล่ะอีแม่ เว้าเล่นเว้าความฟังเพื่อ
บ่ม่วน
สู้ลูกสู้เต้าฟังซื่อๆนี่ล่ะ เพิ่นผู้อยู่ในศีลกินในธรรม คือหมอลำสังเวียนเว้า ให้พี่น้องฟังก็จื้อเอาเด้อ เบิ่งตะข่อยนี่ฮอดมื้อวันศีลวันพรบ่แม่นอ้างเด้บัดนี้บ่สิแม่นอ้าง <laughs> ข่อยบ่ได้อ้าง เอาความจริงมา เว้าความจริงสู่พี่น้องฟัง เอาดอกไม้มาห้อยเวลาขายของขายไปนำ ห้อยดอกไม้มาไปนำ มื้ออื่นน่ะไปไหว้พระ ไปถวายพระเอาไปไหว้พระ ประธานเอาขึ้นห้านดอกไม้เจ้าของนำแน่ เพิ่นว่าเสริมบารมี บูชาดอกไม้ด้วยพวงมาลัยนั่น เป็นการเสริมบารมีแต่อย่าลืมขันห้าขันแปดเด้อ บูชาดอกไม้คันบ่มีขันห้าบ่มีขันแปดก็บ่แม่นบูชาเพิ่นว่าใส่แต่พวงมาลัยเป็นการ สร้างบารมีซื่อๆคันเอาขันห้าขันแปดขึ้นไปนำก็เป็นการบูชาระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเนาะ ขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันเด้อพี่น้อง ผู้เกิดใหม่ไงรุ่นก็จื้อเอาแน่ล่ะ อย่าลืมจะช่อง YouTube ยายหม่องใย่ทอง channel กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเสียงรถแล่นไปบึ้นๆเขาหนีน้ำซะแม่ อันทางลัดน้ำท่วมสมเด็จน้ำท่วมมาแต่ตก อันนี้น้ำแล่นบึ้นๆมาเส้นนี่ละ เส้นคอยอยู่นี่ละเส้นหลัง ที่ว่าการนี่ละ เอาขอบคุญขอบคุณกันแล้วกันจ้า